สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ อ่า งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ นอยเฉพาะกิจออก สี่ ห้า หก นะคะ อ่า สี่ ห้า แล้วก็ หก ตารางมา สาม ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ห้า หก หก ห้า ดู แอดมี หก ห้า นะคะ มาที่ตัวกลับอันนี้เข้า สาม ตัวนะคะ ส่วนล่างเนาะ สาม แปด สาม มา แปด มานะคะ สาม แปด แอดไม่ได้จับออกมาเนาะ แอดมี สอง แปด นะคะ อันนี้มาตารางนะคะ สาม แปด เข้าตารางเนาะ ส่วนพิเศษนะคะ หก สาม สอง อ่ะ สาม สอง แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ หนึ่ง แปด นะคะ หนึ่ง แปด แอดไม่มี มีแต่ หนึ่ง เจ็ด เนาะ ส่วนปกตินะคะ หก เก้า ห้า หก เก้า แล้วก็ ห้า นะคะ ตารางแตก สาม ตัวเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้มีใครได้กลับหัวไหมเนาะเนาะ แอดก็กลับหัวให้เฉพาะตัวที่แอดเน้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแอดก็เขียนไว้ให้อยู่เนาะ อ่า ตารางแตก สาม ตัวนะคะ หก เก้า ห้า ส่วนล่าง สาม ห้า นะคะ สาม ห้า มาตารางเด้อพี่น้องจ๋า เข้าตารางนะคะ สำหรับ สาม ห้า อ่า ตัวต่อไปนะคะ วี ไอ พี เจ็ดเก้าศูนย์ เนาะ เก้าศูนย์ แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง แปดเจ็ด เนาะ ดูแอดไม่ได้จับออกมาเลยพี่น้องจ๋า แปดเจ็ด มาตารางอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางปังมากเลยนะคะ แปดเจ็ด ตารางแตก สาม ตัว สอง ชุดนะคะ อ่า ก็คือนอยเฉพาะกิจเนาะ กับ อ่า ปกตินะคะ สาม ตัว ส่วน สอง ตัวเข้านะคะ สอง ตัวเข้า สาม คู่เนาะ อ่า ทำไปง่วงแล้วหานอนไปพี่น้องจ๋า อ่า ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ อ่า แอดก็ย้ำเสมอเนาะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้จับในตารางนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะ อ่า ยังไงเราก็มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นนะคะว่า อ่า มีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตารางตัวเด่น อ่า ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็แปดนะคะ ห้า หก สี่ เนาะ อ่า หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องจ๋า อ่า หก หก แอดก็จะเขียนคู่กับเก้าตลอดนะคะ สำหรับตัวเด่นสุดนะคะ เด่นสุดสำหรับสายวิ่งสายรูดเผื่ออยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่า มีหนึ่ง มีสี่ มีห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเนาะ รวมทั้งหมดสี่นอยนะคะ ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ ห้าหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า อย่าลืมกลับหัวเป็นหนึ่งหกด้วยเด้อ หกห้า นะคะ หกสอง แปดห้า แล้วก็ศูนย์แปด นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะ ค่อยดูตัวที่เน้นนะคะ สำหรับชุดกันเนาะ ก็จะมีสี่หกนะคะ สามสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ สามตัวก็เช่นกันเนาะ พี่น้องจ๋า สามตัวแอดไม่ได้จับให้นะคะ แอดจะไปจับในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่ะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมีห้าหนึ่ง เน้นไปที่ห้าหนึ่งนะคะ สามหนึ่ง หกสอง หกสองเป็นเก้าสองด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เก้าสองด้วยนะ อ่า เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ อ่า สำหรับชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันแอดเน้นไปที่สี่หก สี่หกเป็นสี่เก้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เอาแอดทำไมเขียนผิดตลอดเลย สี่เก้าเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ